สวัสดีครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในช่วงที่เราเรียนอยู่นะครับ โต๊ะของเราโต๊ะเรียนของเราก็จะเต็มไปด้วยข้อความต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นแอบชอบคนนั้นแอบรักคนนี้แอบชอบคุณครูคนนั้นแอบชอบคนนั้น คนนี้แอบชอบคนนี้เราก็จะสารแนแล้วก็เอามาเผยแพร่ให้โลกรู้บนโต๊ะของเราหรือว่าพื้นที่ของเรานะครับ เราก็จะโดนสั่งให้ลบออกบ้าง โดนทำโทษบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ วันนี้แอดมินจะพาไปดูยุทโธปกรณ์ทางทหารที่เรียกว่าเครื่องบิน นักบินทุกคนครับเขาต้องมีความต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเอง หรือว่าแสดงบุคลิกของตัวเองออกมาผ่านงานศิลปะ บนเรือนร่างของเครื่องบินของเขาที่เขาประจำการอยู่นั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้นะครับ เราก็จะเห็นทั่วไปในโลกของตะวันตกไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือว่ายุโรปนะครับ ส่วนโลกของตะวันออกไม่ว่าจะเป็นจีนหรือรัสเซียนี่ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ส่วนมากจะเป็นเพ้นน้อยๆ แต่ว่าเราไปดูว่า มนุษย์เกรียนของฝั่งตะวันตกเป็นอย่างไรบ้าง เขาจะทำอะไรหรือว่าสลักอะไรหรือว่าวาดภาพอะไรบนเครื่องบินของเขาวันนี้แอดมินจะพาไปดูนะครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความเกรียนมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ที่มีอยู่ทั่วทุกมุมโลก และก็มีอยู่ทุกช่วงอายุทีเดียวนะครับ อันนี้เรามาเริ่มที่ลำแรกนะครับ อันนี้เป็น Scud Hunter อันนี้ก็คือนักล่าสกัดนั่นเอง สกัดก็คือจรวดของอิรักนะครับ ซึ่งมีความเร็วก็น่ากลัว แต่ว่าไม่ใช่สำหรับ Scud Hunter นะครับ ก็มีรูปผู้หญิงไปถ่ายรูปคู่กับสกัดด้วย เป็นไงล่ะสกัด ต่อมาก็เป็น Witchcraft นะครับ นี่คือแม่มด ผลงานแม่มดนั่นเอง แม่มดไม่ได้ขี่ไม้กวาดนะครับ อันนี้ขี่จรวดไปแล้วก็เอาระเบิดไปทิ้ง แล้วก็ไปทิ้งเลยว่าไปหย่อนมาแล้วหนึ่งร้อยสามสิบลูกนะครับ นี่ผลงานไม่ใช่เล่นนะครับสำหรับเครื่องบินลำนี้ ต่อมาก็สไตล์คล้ายกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แม่มด อันนี้เป็นน่าจะเป็นกัปตันเรืออะไรสักอย่าง ซึ่งเป็นการ์ตูนที่แอดมินไม่ทราบนะครับ เขาถือกล้องส่องด้วย แต่ว่าไม่ได้ส่อง แล้วก็ขึ้นเรือไปนะครับ เขาขึ้นเครื่องบินไป เขียนไว้ว่า nine oh nine ก็คือ เก้าศูนย์เก้า ไม่ทราบว่าจำนวนนี้คือระเบิดที่ทิ้งไปหรือเปล่า ต่อมาก็เป็น Heavenly Body นะครับ นี่คือเรือนร่างที่มาจากสวรรค์เป็นไงล่ะอันนี้มันสะท้อนถึงนักบินจริงๆ สะท้อนถึงความคิดของนาย นายมันโรแมนติกมาก ต่อมานะครับ อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียนะครับ paint เป็นรูปนกอินทรีซึ่งก็มีความน่ากลัวเหมือนกันนะ แต่ก็สวยนะครับ นี่เครื่องบินลำนี้ ต่อมาก็เป็นเจ้าแมวเมียวครับ นั่งหรือว่าขี่อยู่บนเจ้า เอ เอ็ม ห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นขีปนาวุธนะครับ แล้วก็สั่งขีปนาวุธว่า Gotcha baby ตามยิงมันให้ได้ นั่นแหละครับ แอดมินไม่ทราบว่าแมวตัวนี้ชื่ออะไร น่าจะเป็นทอมกับเจอรี่หรือเปล่า <laughs> ต่อมาครับ อันนี้เป็นรูปสุนัขครับ อันนี้บ่งบอกถึงนักบินที่ไม่ค่อยสู้คนเท่าไหร่ หลบลูกกระสุนอย่างเดียวหลบให้ได้นะครับ <laughs> นี่ ต่อมาก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียนะครับ อันนี้ paint เป็น Predator ซึ่งปกติมันก็น่ากลัวอยู่แล้วนะครับ พอ paint ไปนี่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิม ต่อมาก็จะเป็น Foxy Killer โอ้โห อันนี้ภาพนี้แอดมินต้องเซ็นเซอร์นะครับ นี่ อันนี้บ่งบอกถึงนักบินว่ามีเจตคติหรือว่าทัศนคติอย่างไร มีความคิดอย่างไรนะครับ Foxy Killer ก็คือนักฆ่าเจ้าเล่ห์นั่นเอง แล้วก็มีผลงานเป็นลูกระเบิดไว้ข้างเครื่องบินนี้เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ ผลงานไม่ใช่เล่น แล้วก็มีชื่อด้วย A Team B Team ก็คือทีม A แล้วก็ทีม B นะครับ แต่แอดมินไม่อ่านชื่อของเขานะครับ <laughs> ต่อมาก็จะเป็นรูปเด็กน้อยการ์ตูนเด็กน้อยถือปืนไล่ยิง อันนี้ก็มาแบบเบาๆนะครับ แล้วก็มีลูกระเบิดไว้ข้างเครื่องบินเบาๆ ก็แสดงว่าอันนี้ก็เพิ่งเริ่มออกล่านั่นเอง ต่อมาก็เป็น It's show time อันนี้ก็คือได้เวลาของการโชว์แล้ว รูปร่างก็ไม่ต้องบอกนะครับ <laughs> ไม่ต้องบอกถึงความคิดของนักบินคนนี้นะครับ ว่าคิดอะไรอยู่ นายคิดอะไรอยู่ครับ แต่มันก็สวยงามนะครับ อันนี้มาถึงเจ้า A สิบ warthog ครับ นี่ก็คือนักล่ารถถังนั่นเอง ดูรูปร่างแล้วก็มีความน่ากลัวเหมือนกันนะนี่ ต่อมานี่แอดมินต้องเซ็นเซอร์นะครับ ก็เขียนไว้ว่า Deadly Nightshade ก็คือราตรีแห่งความตายนั่นเอง เป็นไงล่ะ อันนี้น่าจะมาจากอังกฤษนะครับ ต่อมาก็จะเป็น โอ้ เนล นี่ก็หมายถึงน่าจะหมายถึงนักบินคงจะชื่อเนลแน่นอนนะครับ เขาก็คงมีความฝันหรือว่าความประทับใจประทับใจอะไรบางอย่าง ก็เลยเอาภาพนี้มาติดไว้ที่เครื่องบินของเขานะครับ เซ็กซี่มาก ต่อมานี่ครับ นั่งเล่นโป๊กเกอร์กันอยู่หรือเปล่า ระหว่างใครไม่ทราบ แต่ว่าที่มีหนวดนั่นแอดมินทราบว่าเป็นใครนะครับ แล้วก็เดิมพันด้วยจรวดแล้วก็เครื่องบิน เขาเขียนไว้ว่า Big Deal <laughs> แน่นอนครับว่าใครแพ้ใครชนะ คนแพ้นี่ร้องไห้ทีเดียว ต่อมาก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สายการบินของสโนปี้ ขี่จรวดไปเลยนะครับนี่ ต่อมาครับ โอ้โห อันนี้ hardcore นิดนึงนะครับ เขาเขียนได้ว่า Sea Witch หมายความว่าแม่มดทะเลนั่นเอง เธอชื่อว่าเดบบี้ <laughs> อันนี้ก็มาโหดขึ้น โอ้โห ภาพนี้สวยมากนะครับ เขียนได้ว่า Lucky หลิวอะไรสักอย่าง เดี๋ยวโชคดีนะที่รักประมาณนั้นแหละครับ อันนี้เป็นเครื่องบินทางการแพทย์นะเนี่ย <laughs> แต่ก็วาดภาพได้สวยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องบินน่าจะเป็น F-16 นะครับ นี่เขาเขียนไว้ว่า feel lucky แล้วก็มีเครื่องหมายเครื่องหมาย question mark ก็แสดงว่ารู้สึกโชคดีไหมล่ะที่เจอกับฉัน ต่อมาครับ อันนี้เป็นรูปของเจ้าอะไรไม่รู้ตัวสีเขียวๆแบกปืนยิงอยู่ ซึ่งข้างล่างของมันก็คือเป็นปืนอากาศ ปืนใหญ่อากาศของ F สิบหก นั่นเองนะครับ ก็จะซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ ต่อมาก็เขียนว่า Don't make me angry อย่าทำให้ฉันโกรธ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าฮักนะครับ แบกธงชาติสหรัฐอเมริกาไปเลย ต่อมาเจ้าอันนี้คือเจ้า A สิบ warthog นะครับ อันนี้ก็เป็นวาดภาพหมูป่าที่กำลังกระโจนไปนี่ก็คือ A สิบ warthog อีกลำนึงนะครับ ที่ไม่ได้มองตัวเองว่าเป็นหมาเออเป็นหมูป่า เขามองว่าตัวเองเป็นงูเห่าหรือว่าครอบบ้านั่นเอง อย่ามาเรียกฉันว่าไอ้เจ้าหมูป่า ฉันคืองูเห่านะจ๊ะ อันนี้ครับหมูป่าเขี้ยวตันตัวจริงเขี้ยวแหลมปิดเลยครับ เจ้า A สิบ นี่ฮะ นี่ก็คือ A สิบ อีกลำนึงนะครับ อันนี้ก็คือวาดให้มันเหมือนมาอีกนิดนึงทีเดียว แต่ว่า โอ้โห อันนี้เป็นฉลามหรือเปล่า ดูไม่เหมือนหมูป่าเท่าไหร่นะ A สิบ ลำนี้นะ เอาอันนี้รู้สึกว่าจะวินเทจนิดนึงครับ ไม่ต้องมีข้อความอะไรครับ มีแต่ภาพออกมาแบบนี้ นักบินพวกนี้เป็นอะไรกัน มันเก็บกดอะไรกันหรือเปล่า โอ้ อันนี้เป็นเจ้า เอ่อ F สิบห้า เอ่อ eagle นะครับ ก็มีรูปลูกศรไฟอยู่นิดนึงนี่นะครับ ลำต่อมาครับ เขียนไว้ว่า Max Charge นี่คือแรงขับสูงสุดของเรา ไม่ต้องอธิบายภาพนะครับ ว่าแรงขับของเขาคืออะไร ต่อมาครับ เขียนไว้ว่า Sweet but deadly หวานแต่อันตรายนะจ๊ะ อันนี้เป็นน่าจะออกแนวปีศาจสาวแล้วนี่ อันนี้เขียนไว้ว่า Code One Candy ไม่ต้องอธิบายนะครับ มีหมวกนักบินอยู่ด้วย นักบินเจ้าคิดอะไรอยู่ <laughs> โอ้ มาถึงลำนี้ครับ นี่คือเจ้า A สิบ warthog นะครับ รถถังกับรถหุ้มเกราะนี่พอเข้าใจได้ แต่ที่วงกลมไว้ก็คือนั่นมันคือ F ยี่สิบสอง Raptor กับ F สิบหก นะครับ ไม่ทราบว่าเจ้า A สิบ ลำนี้ไปสอยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มีถึงสองลำด้วยกัน มันไปสอยเครื่องบินเขาหรือว่าสอยนักบินเขานี่ อันนี้ยังไม่ทราบนะครับ แต่ว่าเขาได้เขาเรียกว่าโปรไฟล์ของเขาเป็นที่เรียบร้อย เอามาติดไว้ที่ข้าง ตัวเครื่องบินของเขาแบบนี้ แสดงว่าเรียบร้อยมาแล้วทั้งสองลำนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็น <laughs> เป็นเหมือนเครื่องบินที่เป็นนกอินทรีนะครับ ไล่จับคนบางคนอยู่ นี่ก็เป็นศิลปะบนเครื่องบินนะครับ ที่ทางสหรัฐอเมริกาสามารถที่จะกระทำได้นะครับ นิดหน่อยครับผู้บังคับบัญชาเลยว่าผบ.นี่คงคงจะไม่ว่าเท่าไหร่นะ มันก็เป็นอีกมุมนึงนะครับ ของเขาเรียกว่ายุทโธปกรณ์ทางทหารในอเมริกานี่เราจะเห็นบ่อยนะครับ ว่าบางทีอาจจะมีรูปการ์ตูนหรือว่ารูปครอบครัวอยู่บน เครื่องบินของเขานะครับมันเป็นสิทธิเสรีภาพของเขาที่เขาจะกระทำได้มันก็ไม่ผิดกฎนะครับแต่ว่ามันก็ มันก็ต้องอยู่ในกรอบนะแอดมินว่านะเออถ้ามันไม่เยอะเกินไปก็คงไม่ดีนะครับอันนี้แอดมินนำมาให้ดูว่าเออมันจะเป็นอย่างไรบ้างถ้าเกรียนพวกนี้ไปเป็นนักบินนะครับ